สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำเค้กอัลมอนด์กันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งเค้กนะคะ แปดสิบ ผสมกับผงฟู หนึ่ง ช้อนชานะคะ น้ำตาล น้ำตาลอันนี้จะใส่ไม่เยอะนะ เก้าสิบ ค่ะ เก้าสิบ กรัม ไข่สองฟองนะคะ อัลมอนด์สไลด์ เจ็ดสิบ กรัมนะคะ เนยจืด เจ็ดสิบ น้ำมันพืช สามสิบ นะคะ เริ่มแรกเราก็จะตีไข่ให้ฟูก่อนนะคะ ไข่ ไข่ทั้งใบอะค่ะ ไข่ ตีให้ฟูประมาณ ประมาณหนึ่งให้เห็นว่าไข่ฟูขึ้นจนเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะ สักพักหนึ่งค่ะ อันนี้พอดีว่าจริงๆมันต้องใส่น้ำมะนาวนะ แต่ว่าเจ้าของคลิปลืมซื้อมะนาวมา ก็ ก็ลองตีดู ลองตีดู เอ๊ะ มันก็ขึ้นฟูดี แต่อาจจะนานนิดนึงนะคะ ยอดอ่อนมันไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็ไม่มี เอส พี ด้วยเลย ก็เลยลอง ลอง ลองทำดูว่าจะได้ศึกษาไปด้วยว่าถ้าไม่มีมะนาวแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ มันก็ ก็ขึ้นดีนะคะ เพียงแต่อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงส่วนแป้งเค้กเราก็จะร่อนเตรียมไว้นะคะ แล้วก็เนยจืดผสมกับน้ำมันพืชนะคะ แล้วเอาไปละลายในไมโครเวฟตั้งไว้ให้เป็นอุณหภูมิห้องนะ ก็คือให้มันละลายเลยนะคะ ละลายให้หมดแล้วก็มาตั้ง ตั้งเตรียมไว้ แล้วเราก็รอให้ไข่ขึ้นฟู เดี๋ยวเราก็จะเตรียมใส่แป้งเป็นลำดับต่อไปนะคะอันนี้เริ่มขึ้นฟูแล้วนะคะ อันนี้ใช้ เครื่องตีแบบระดับต่ำสุดนะคะ ตีจนเห็นว่าไข่ตั้งยอดอ่อน ก็ถือว่าใช้ได้จะบอกเวลาที่แน่นอนไม่ได้นะคะ เราก็จะเตรียมแป้งที่ที่ร่อนไว้นะคะ ใส่แล้วก็ใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมนะคะ ค่อยๆตะล่อมไปนะคะ เราก็จะนำแป้งนะคะที่เราตีนะ เอ่อ เอามาผสมในถ้วยเนยกับน้ำมันพืชที่เรา เอาไปเวฟรวมกันนะคะ เพื่อให้ให้ แป้งบางส่วนนะ เป็นเนื้อเดียวกันกับเนยนะคะ เราก็จะคนให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทรวมกันในชามโถใหญ่ เมื่อกี้เรา นำเนยมาผสมในโถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่วานิลา เพื่อให้เค้กมีความหอม ตีให้มันเข้ากันนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้ว ใช้พายค่อยๆตะล่อมก็ก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทใส่พิมพ์ อันนี้เจ้าของคลิปเอา อัลมอนด์สไลด์รองก่อนนะคะ หนึ่งชั้น เพื่อให้เวลาเคี้ยวขนมจะได้มีความกรุบๆนะคะ จากนั้นเราก็เทเทแป้งส่วนที่เหลือลงไป แล้วก็ใช้อัลมอนด์สไลด์ที่อบแล้ว อันนี้เลือกแบบที่อบแล้วนะ โรยหน้า แล้วก็จะเข้าเตาอบนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เค้กก็จะสุกพอดี แล้วเดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะคะว่าเค้กอัลมอนด์ของเราจะรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูเค้กตอนที่อบเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่ากินมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ